แทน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 กลับมาพบกับเกม Free Fire กันอีกแล้ว เกาโฮเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมก็เอาเลยครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับพี่เนมนะครับ MNJ TV นะฮะก็นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในรายการดักแกล้งคนใน stream นะครับผมผมผมจำชื่อรายการตัวเองไม่ได้แล้วก็คือผมเนี่ยก็คือจะไปดัก stream ของคนที่เขา stream ตอนกลางคืนนะครับผมแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งกัน ถ้าสมมติผมได้หนึ่งหนึ่งกับเขาเนี่ยส่วนหนึ่งที่เขาจะได้เลยเนี่ยคือเหมือนกับผมเนี่ยช่วย support เขาด้วยนะครับผมก็อยากจะดันน้องๆที่เป็นอ่า creator หรือว่าเป็นสตรีมเมอร์เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ของวงการ Free Fire ด้วยนะครับผมนะอ่าเราดังแล้วไงเราก็อยากจะแบ่งปันช่วยเหลือน้องๆด้วยนะครับผมนะแต่จะเรียกเขาว่าน้องๆได้ไหมเพราะว่าผมไม่รู้จักเขาเนาะ <laughs> ก็นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะไปแกล้งผู้หญิงคนหนึ่งผมเนี่ยไม่รู้จักน้องคนนี้เหมือนกันนะครับผมว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครนะครับแต่ว่าตอนนี้น้องเขากำลัง stream อยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปแกล้งกันโอเคครับก่อนจะรับชมกันเนี่ยก็ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเร็วๆนี้นะครับผมกำลังจะปล่อยเพลงใหม่นะครับชื่อเพลงว่ายังคอยนะครับผมผมเนี่ยปล่อยเพลงวันที่เท่าไหร่นะครับผมเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ MNJ TV นะผมเขียนระบุไว้เลยว่าวันนี้วันนี้เวลานี้ผมลงเพลงนะครับผมอ่าลองเข้าไปดูในแฟนเพจ เอ็ม เอ็น เจ นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับต้องกดถูกใจแฟนเพจแล้วก็กดติดตามแฟนเพจก่อนนะครับผมถึงจะเห็นโพสต์นะโอเคทุกคนครับไปรับชมได้เลยครับอย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันก่อนนะใครกดไลค์เนี่ยขอให้หล่อขอให้รวยส่วนใครดูใน เฟสบุ๊ค เนี่ยก็ขอให้กดแชร์กันด้วยนะถ้ากดแชร์เนี่ยก็ขอให้แบบว่าคุณครูไม่ให้การบ้านนะจ๊ะเรียนออนไลน์ปวดหัวที่หาย โอเคครับผมตอนนี้เข้าเกมมาที่เรียบร้อยครับตอนแรกเขาจะสองหนึ่งกับผมเว้ยแต่ว่าคือพี่เขาไม่มาก็เลยหนึ่งหนึ่งก็ได้ผมสร้างห้องผิดว่ะเดี๋ยวผมทำไงดีวะเดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก่อนโอเคผมพิมพ์ไปในแชท stream เขาละ ผมสร้างห้องผิดว่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมดู stream เขาอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรครับ stream เขา delay หนึ่งหนึ่งการดัก stream อย่างนี้มันไม่ได้ส่งผลอะไรนะฮะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัดใส่ตะมาเหี้ย เข้ากับหัวฟ้าจริงๆเลยอ่ะเสื้อเนี้ย ปื๊ดแปะ ทำไมต้อง act ด้วยอ่ะฮะทำไมต้อง act ด้วย ยิงได้แล้วเวอร์นะ เกินไปว่ะ โอ้ทุกคนครับทำไมเขาคมจังอ่ะเฮ้ย เอ็ม ห้าร้อย ด้วยอ่ะคนนี้สุดคนนี้สุดผมบอกเลยคนนี้สุดคนนี้สุดมาดูดิมีคำพูดอะไรไหม
พี่เนมทำคลิปพี่อุ๋งจริงเหรอพี่เนมค่ะ
เอา รู้ตัวแล้วเขารู้ตัวเป็นผมด้วยทุกคน เป้ง มาดิครับมาผมเนี่ยดัก stream แกล้งคนเนี่ยไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้วจะแพ้วันนี้หรือเปล่า <laughs> มา อ่าอ่าอ่าออกมาที่โล่งดีกว่าทุกคนเดี๋ยวออกมาที่โล่งโอเคเขาก็ได้มีพื้นที่เล่นด้วยนะครับไม่อยากไปกดดันในนั้นอย่าเพิ่งยิงนะโอเคมาพร้อม เป้ง เป้ง ผมนักหลอผมนักหลอ ตายอือหืออืมโค้งคำนักไปทีมา มามาเป้ง เฮ้ยย่าเป้ง แต่ผมจะเล่นแบบอ่อยให้นะครับผมเล่นจริงเกมหนึ่งอ่อยให้เกมหนึ่งนะครับจะได้สูสีกันหน่อย เป้งอ่า เป้ง ต่อย ต่อยต่อยเฮ้ยหมัดเอาปอมย่า นี่ นี่ <laughs> โอ้กระโดดแบบนั้นนะ ไหนดูดิดูดิ <laughs> ไอ้เต้า
พี่เขาวางเป้าได้แบบ นุ่มนวลมาก ใจหายอ่ะทุกคนแบบมือสั่น
อ๋อ
ใจ
เพจเขาชื่อเต้าเฟิร์ส FF นะครับน้องน่ารักน้องน่ารักน่ารักแบบนี้พี่ของัดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมไม่อยากจะเขาเรียกว่าไม่อยากจะจริงจังมากนะครับเป็นผู้หญิงด้วยเดี๋ยวเกมนี้จะอ่อยๆให้แล้วกันนะครับอ่อยๆให้เราจะได้เล่นไปแบบเล่นไปแบบสูสีไงเออ ไม่ใช่แบบเออเราไปดัก stream เขาเราจะไปกดแบบยิงเขายับอย่างนี้ไม่ได้เสียมารยาทหมดอ่าวันนี้หน่อย วันนี้หน่อยวันนี้หน่อยจะให้หัวใจก่อน วันนี้หน่อยจะให้หัวใจ เร็ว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 ไอ้เต้าไอ้เต้ากลัว น้องไม่กลัวนะ good girl มานี่กลัวไหมเดินไปไปนิ่มๆเลยเนี่ย ไม่กลัวนะเอ้าโอ้ยเดินหนีอกหัก อ๋อดูสิ
หนูไม่มีไอวอล
ไม่ไม่ใช่ไม่มีไอวอลมีมีไอวอลมีเนี่ยมีมี ไงตัว เพราะผมโดนขัดขวางการให้หัวใจเขาไม่รับรักผมอ่ะ มา มา เกมนี้พี่อ่อยให้ เร็ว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 มาคิวพี่เร็ว ไอ้น้องนี่แน่ <coughs> นี่แน่ ติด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 อ่ะไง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 มาทางนี้ เป้ง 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 จูบหน้าเลยนะเกินไปแล้วเกินไปแล้วไม่ยอมผมบอกเลยตาเนี้ยต้องเจอฮาคิแห่งการสังเกตผมบอกเลยตาเนี้ยต้องเจอฮาคิแห่งการสังเกตของผมบอกเลยคนที่โดนผมแกล้งเนี่ยโดนทุกคนฮาคิสังเกตมาเปิดฮาคิสังเกต เป้ง
โอ้ แค่แบบนิดเดียวอ่ะ
หาคีสังเกตว่ะทุกคน
เวอร์เกิน
อ๋อจริงๆผมอยากจะเปิด stream น้องไปคู่กันด้วยแต่ว่าน้องเขาไอ้นี่ทุกคนเปิดเพลงทุกคนแต่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> ลิขสิทธิ์มาซวยเลยนะเนี่ยไปชุดนอนตีสองอะดักสตรีมเมอร์กลางคืนนี่ตีสองกว่านะครับผมแต่เกมนี้ขอนำอีกเกมนึงแล้วกันนะเพื่อความชัวร์ติดเล่นมากเดี๋ยวแพ้อายอายคนดูช่องตัวเอง <laughs> เฮ้ย อ้าวไม่โห เฮ้ยชึบ เป้ง เป้งสับควงสับควงสับควงทะลวงไส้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  สับควงทะลวงไส้ อ่ะ เป้ง อย่าชาร์จพลังเอ้ยอ้าวอ้าวไม่ออกไปแล้ว <laughs> นี่ต้องเจอ skill สับควงทะลวงไส้ สับควงทะลวงไส้ สับควง สับควง ทะลวงไส้ ทะลวงไส้ หัวใจให้ไปทีไหนดูสิเออ
พี่เนมเวอร์จริง ยิงหัวยากอยู่นะพี่เนมอ่ะไม่รู้อ่ะคือมันดูเหมือนเล่นธรรมดาแต่ในความรู้สึกต้าอู่คือยิงหัวยาก
อ๋อ
เข้าใจปะ
ผมเคลื่อนที่บ่อยมั้งเออผมน่าจะเคลื่อนที่บ่อยมาไอ้เต่าน่ารักมึงอย่าทำเกินไป ถึงว่าเธอจะเป้ง โอ้ หาคีสังเกตใช้ไม่ได้ผลแรงไม่พอปืนปืนไม่แรงปืนปลอม จี เอ็ม มาปืนปลอมมาให้ผมเล่น สับควงทะลวงไส้สับควงทะลวงไส้สับ
พูดอยู่นั่นเลย
จูบจูบหน้าด้วย
ก็เต็มหัวนะพี่เนม
ขิงเฉยขิงผมเฉยเลยอะทุกคนน้องๆดูดิครับคนนั้นขิงผม <laughs> แต่นี้เดี๋ยวอ่อยให้ละกันเดี๋ยวขอปีนหน่อยขอปีนป่ายปีนป่ายยืนนิ่งๆให้ยิงเลยโรนัลโดก็ไม่ได้ออกมาด้วยไปไป เป้งโผล่มาอุ้ยเอ้าโอ้โหลูกที่ไรหงุดหงิดหงุดหงิดจริงๆอึ๊บอึ๊บผมว่าไม่ตายแน่เลยอ่ะยิงโดนอ่ะผมว่าไม่ตายนะ เป้ง เอาน้องลงมาทำไม มาลงมาก็ได้อย่างนี้ต้องเจอระยะจูบผมว่าน้องคนนี้เขาเก่งระยะจูบมากเลยทุกคนมาดูว่าจริงหรือเปล่า เกะ ไหนดูดิโอ้โหแม่จูบหน้าเลย
เต็มหัว
เต็มหัว เต็มหัวนะพี่เนม ก็เต็มหัวนะ มามาดูกันว่าตานี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะตานี้ผมคงจะไม่ยอมแล้วล่ะ <laughs> ตานี้เดี๋ยวพี่เอาจริงเกมหนึ่งนะน้อง sorry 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 ตกใจละสิมาทางนี้ได้ยังไงตกใจผมผันศัตรู โอ๊ยโอ้โหหมุนผิดทาง ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ตั้ง ice wall ครับตั้ง ice wall อย่างเดียวตั้ง ice wall แล้วก็ปอดมายิงปอดมายิง ไปดูสิ
พี่เดียมต่อให้ใช้แค่ Desert ด้วยนะ ทำไมมันเสมอเสมอกันแบบนี้พี่เดียมใจหายใจคว่ำ
ไม่เอาพี่ไม่อยากเล่นลูกซองกับเรา Desert ก็เกิดได้แต่ขอปืนนี้ได้ไงปืนนี้ไม่ค่อยแรงทุกคนเดี๋ยวผมขอเปิดฮาคิสังเกตเออโอ๊ย ไม่ตายอีกแล้ว ฮาคิสังเกตเปิดได้แต่ว่า damage ไม่พอ เป้ง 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 เฮ้ย พันเลือดเป้ง เป้ง เป้ง ฮึบ เยอะโอเคทุกคนเมื่อกี้ผมไปเสียบหูฟังมานะครับ <laughs> โทษทีโทษที มา อย่า มาต่อกันเลยน้องตั้งไอวอลใส่หน้าอย่างเดียวตั้ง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  <laughs> อย่าตั้ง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  ว้าว้าสเต็ปสวยมวยสเต็ปสวยมวยสเต็ปสวยมวย ถ้าไอวอลเป็นฆ่าคนได้ไอ้น้องคนนี้ตายไปแล้วเนี่ย ตาย <laughs> โคตรแกล้งเลยพี่เนมโคตรแกล้ง
พี่เนม
เรียกทำไม
พี่เนมแกล้งหนูอ่ะ
เรียกทำไม
พี่เนมมาปั่นสาวอีกแล้ว
มาเกมสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเกมสุดท้ายแล้วย่อก่อนย่อก่อนก่อนจะลาก่อนจะจากลาก่อนจะลาจากก่อนจะจากลาทิ้งปืนรอนี่ไม่ได้ซื้อไม่เหลี่ยมหรอกไม่เหลี่ยมมามาอ่าไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมเนี่ยทิ้งแล้วทิ้งแล้วไม่มีอะไรแล้วหมัดก็ไม่ได้เอามา <laughs> เขาไม่รับหัวใจผมอ่ะ
อะไร
ให้หัวใจให้หัวใจ
พี่จะทำอะไร
อ่ะโอเคพี่ไปละรวยเตรียมตัว
พี่จะทำอะไร
เตรียมตัวเตรียมตัวมาเริ่มกันเลยให้หัวใจก่อนจากลา โอเค มา เยอะเป้งไม่โดนช็อตนี้ไม่พลาดทาคีสังเกตเออ
จริงก็แบบ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ใช่แค่ว่าเราจะหนึ่งหนึ่งกับเขานะผมก็ยังจะเปย์เขาด้วยนะอ่าผมรู้แหละว่าสตรีมเมอร์หน้าใหม่ก็ยังจะไม่ค่อยมีทุนนะก็อยากจะช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วยดันน้องเขาด้วยนะครับผมแต่น้องเขาน่ารักมากเลยเอาเป็นว่านะครับอย่าลืมนะครับรอฟังเพลงใหม่ได้เลยนะครับชื่อเพลงว่ายังคอยปล่อยวันที่เท่าไหร่ไปดูในแฟนเพจนะครับผมโอเคเอาเป็นว่านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครดูในแฟนเพจอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผม
With the pussy ass boy. I'ma stand ten toes. I'ma pull up in the truck.
Big take my clout, bitch, you can take shit. You ain't that fake shit. Tell the bitch you can taste it. Bitch, you can taste it. Man, I'm shit in the club. Put it out right in the nighttime. Check watch, right time. I don't know tomorrow I might die. I don't give a fuck about life.